กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมสำหรับ ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็ ลูกค้าเก่าเจ้าเก่านะครับผมแล้วก็ใครก็ตามนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะฮะยังไงผมต้องฝากทางช่องนี้ด้วยนะครับผมช่องอยากรู้อยากเห็นวิทยานะครับผมใครที่ เข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะติดตามนะครับผมทุกคลิปที่ผมนำมาลงนะครับผมแล้วก็จะเป็นคลิปที่ผมอัปเดตนะครับผมว่ามีสินค้า <laughs> ลิ้นพัน สินค้าชุดไหนบ้างนะครับผมที่เข้ามาจำหน่ายทางร้านนะฮะ อย่างวันนี้นะผม ต้องแจ้งลูกค้าเลยนะว่าวันนี้พิเศษเลย ผมได้นำแร่ <laughs> แร่ชนิดนี้นะฮะชนิดนี้จริงๆแล้วมันเป็นกลุ่มของแร่อึมครึมนะฮะเอามาให้จำหน่ายให้กับลูกค้านะผมแล้วก็มี แร่เงินยวง <laughs> ฟังไม่ผิดฮะแร่เงินยวง จริงๆแร่เงินยวงชนิดพวกนี้มันเป็นชนิดที่หายากนะครับผมมันจะหาไม่ค่อยได้ฮะเพราะว่าในออนไลน์ทั่วไปก็ไม่ค่อยมีขายเนาะ ภาพอาจจะเบลอนิดหนึ่งต้องขอโทษด้วยนะฮะ อันนี้ฮะอันนี้ของจริงนะฮะของปลอม เลียนแบบของที่เป็นธรรมชาติไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นของปลอมจะเป็นตะกั่วนะฮะ ตะกั่วหลอมอันนั้นผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะหลายคนไม่รู้เนาะก็ซื้อไป สุดท้ายก็ ได้ของไม่ดีไปนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นสินค้าพวกเนี้ยผมการันตีเลยว่าเป็นของแท้นะฮะ และก็ที่พิเศษเลย แร่ชุดนี้แร่เขาอึมครึมพิเศษตรงไหนพิเศษก็คือเขามีเนี่ยฮะ ประกายลุ้งเจ็ดสีด้วยบางชิ้นนะฮะนี่ เดี๋ยวสักครู่นะ เนี่ยฮะ จะมีประกายแบบประกายลุ้งแบบนี้ฮะ จริงๆถ้ามีประกายลุ้งแบบนี้เอาตรงนะ หลายคนเรียก แร่พวกนี้ว่าเหล็กไหล แล้วก็มีความเชื่อต่อกันมานะครับผมว่าพวกนี้เป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์โดยเฉพาะแร่อึมครึมหรือแร่เกาะล้านนะครับผม พวกนี้จริงๆอ่ะต่างแค่การงอกคุณสมบัติเขาเหมือนกันฮะ เขาโตได้เหมือนกันฮะ พวกเนี้ยเขาโตได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคนที่ดูไม่เป็นก็จะแยกไม่ออกนะอันไหนแร่อึมครึมแร่เกาะล้านแต่ว่าเขาโตเหมือนกันฮะงอกเหมือนกันแต่ว่าลักษณะการงอกก็จะต่างกันไปนิดหน่อย <laughs> แล้วก็ชุดนี้นะปกติผมจำหน่ายอยู่ที่ชิ้นละ200 บาทนะฮะ แล้วก็จะมีค่าส่งอีกเนาะประมาณ30 บาทถึง50 บาทค่าส่งนะแล้วแต่จำนวนนั้นๆนะฮะ แต่ว่าวันนี้ครับผม เนี่ยที่ผมเอามาให้ดูก็จะเป็นแร่เงินยวงแร่เงินยวงชนิดเนี่ยจริงๆแล้วผมจำหน่ายอยู่หลายเกรดนะฮะหลายราคาแต่ถ้าเป็นชุดพวกเนี้ยปกติผมจำหน่ายอยู่ที่ 3,500 บาท หลายคนถามว่าทำไมผมถึง จำหน่ายตัวนี้แพงจังเลย ต้องบอกเลยนะว่าพวกเนี้ยมันไม่ได้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปซึ่งเจ้าที่จำหน่ายก็จะมีน้อยมากครับ แล้วก็สินค้าพวกนี้มันจะหายากนะ แล้วแร่เงินยวงอ่ะจริงๆอ่ะจะมีสีนอกจากสีเงินแล้วมีสีทองด้วยนะฮะอันนี้ชนิดที่ผมมาจะเป็นสีทองนะเนี่ย ต้องมาให้ลูกค้าดูก่อนฮะเนี่ย ของพวกนี้การันตีของจริงหมดเลยฮะ จริงๆข้อดีของแร่เงินยวงสำหรับใครที่เข้ามานะแล้วยังไม่รู้จักแร่เงินยวงต้องบอกเลยว่า แร่เงินยวงอ่ะ จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องการค้าขาย หลายคนก็เชื่อว่ามันเป็นเหล็กไหลนะฮะพวกนี้ฮะ พวกนี้เอาต้องแยกก่อนว่า พวกนี้มันจะเด่นเรื่องการค้าขายโชคลาภนะฮะผมปัดสิ่งร้ายให้เป็นสิ่งดีแก้คุณไสยอันนี้ก็คือความเชื่อนะผมแล้วก็มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าแร่เงินยวงชนิดเนี่ยอย่างคนที่ดวงตกหนักๆครับผมก็เอาไปแขวนก็ช่วยได้นะผมแก้ร้ายให้เป็นดีนะครับผมแล้วบางคนก็ไปทำเป็นน้ำมนต์เนาะแล้วก็ แร่พวกเนี้ยจริงๆแล้วคนที่จะใช้ได้นะผมต้องเป็นคนที่มีกสิณไฟที่ถึงขั้นสูงนะถึงจะใช้ได้นะเพราะว่าพวกเนี้ยจริงๆแล้ว ในความเชื่อนะครับผมเรื่องที่เขาเล่าต่อมาคือมันสามารถใช้เกี่ยวกับนอกจากโชคลาภแล้วอยู่ยงคงกระพันแล้วยังช่วยเรื่องการหายตัวอะไรพวกเนี้ยฮะแต่ว่าผมจะต้องแจ้งลูกค้านะว่าผมอยู่ระหว่างกึ่งกลาง ผมจะไม่เชื่อสิ่งที่ผมพิสูจน์ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าแร่พวกนี้ผมไม่อยากขายความเชื่อให้กับลูกค้าฮะอยากขายจุดเด่นก็คือความพิเศษของเขามากกว่าหนึ่งก็คือเขาหายาก สองก็คือเขาสามารถโตได้อีกนะฮะโตได้อีกนิดหน่อยแต่ว่าพวกนี้เขาก็เป็นแร่ที่มีชีวิตพวกนี้ก็เป็นแร่ที่มีชีวิตฮะ โดยเฉพาะแร่เงินยวงจัดอยู่ในกลุ่มแร่ที่หายากนะฮะ ซึ่งไม่ได้มันก็ไม่ได้หาง่ายเนาะแล้วส่วนใหญ่อะที่เขาปลอมมันเยอะก็คือตะกั่วนะฮะพวกนี้พิสูจน์ง่ายฮะ เวลาลูกค้าอยากพิสูจน์นะว่าเงินยวงอ่ะ อันไหนของแท้ของปลอมลองขีดฮะขีดกระดาษดูนี่ฮะ นี่ฮะได้ยินไหมฮะ ถ้าเป็นของปลอมเวลาเราขีดกระดาษมันจะเป็นรอยสีดำฮะสีดำไปเลยฟืด แต่อันนี้ เนี่ยฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณสมบัติของเขาฮะจริงๆแร่เงินยวงอ่ะค่าของเหล็กเขาอยู่แค่ 1% เท่านั้นเองซึ่งถือว่าไม่เยอะนะฮะแต่สิ่งที่แปลกก็คือ นี่ฮะ ดูดแม่เหล็กติดเฉยเนี่ยฮะ นี่ก็คือความพิเศษของเขาฮะ แต่ว่าแตกต่างจากแร่เกาะล้านหรือจำพวกแร่อึมครึม ค่าของเหล็กเขาอยู่ที่ 99% ซึ่งเขาสมควรที่ เวลาเจอแม่เหล็กควรที่จะดูดแต่ดูนี่ฮะ ไม่ดูดฮะ นิ่งอยู่กับที่เลยฮะ เนี่ย ไม่ไหวไม่ติงเลย อันนี้ก็คือความแปลกมาก ซึ่ง ผมก็รู้สึกอัศจรรย์ใจเหมือนกันนะฮะเรื่องพวกนี้ว่าทำไมมันถึง <laughs> ดูดแม่เหล็กไม่ติดทั้งที่ค่าเหล็กเขาตั้งเยอะแยะขนาดนั้นธรรมดามันต้องติดแล้ว แต่แร่เงินยวงอ่ะค่าเหล็กมันมีน้อยทำไมมันถึงดูดติดนี่ก็คือ สิ่งที่อัศจรรย์ใจนะ <laughs> แล้วก็ มาอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็น แร่อึมครึม แร่เกาะล้านจริงๆอ่ะผมอ่ะสั่งเข้ามาอีกชุดนึงต้องรอนะครับผมชุดนั้นถ้าเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตว่าจะมีแบบไหนบ้างแต่ถ้าเป็นแร่เกาะล้านชนิดพิเศษที่ผมสั่งมาจะเป็นทรงแบบนี้ฮะ ทรงพวกนี้ก็จะเป็นทรงทะลุกรอบจะเป็นทรงแบบสวยนะฮะ พวกนี้เวลาเรา เข้ามาเราก็อยากให้ลูกค้าได้สินค้าที่แบบ ใส่แล้วโชว์แล้วก็ สวยเนาะแต่ว่าชิ้นพวกนี้ผมจะจำหน่ายอยู่ที่399 บาท สิ่งที่เราขายก็คือความสวยของหน้าแร่ฮะ เนี่ยฮะแล้วเวลาแขวนนี่มั่นใจได้เลยว่าสวยแน่นอนฮะ สำหรับคนที่ชอบโชว์นะฮะสายโชว์ส่วนถ้าเป็นแร่อึมครึม ชนิดนี้จะเป็นชนิดเกรดนะฮะผมก็จะจำหน่ายอยู่ที่ราคา200 บาท <laughs> ฟังไม่ผิดนะ200 บาท เนี่ยฮะแต่ว่าพวกเนี้ย ราคา200 บาทปกติผมจะคิดค่าส่งนะครับผม30 บาทถึง50 บาทแล้วแต่ว่า สั่งน้อยสั่งมากนะฮะ แล้วก็จำนวนชิ้นนั้นๆฮะ แต่ว่าชุดพวกนี้ต้องบอกเลยว่า มันมีความพิเศษเหมือนกันพิเศษ ทั้งนี้คืออะไรนี่ฮะบางชิ้นเขาจะติดเป็นเนี่ยฮะเป็นสีประกาย นี่ประกายฮะ ประกายของกายลุงซึ่งถ้าคนที่ เล่นแร่พวกนี้ก็จะรู้ว่าถ้าเป็นแร่ที่จะอยู่ในกลุ่ม7สีเขาก็จะครอบคลุมทุกอย่างเนาะ เขาเรียกว่าอะไรแก้ร้ายให้เป็นดี ช่วยเรื่อง อยู่ยงคงกระพันช่วยเรื่องขับไล่ทูตผีปีศาจแล้วแต่ความเชื่อของคนนั้นๆฮะแต่สำหรับตัวผมนะผมต้องแจ้งเลยว่า ความพิเศษเขาคือเขามีประกาย7สีแล้วก็ตัวเนื้อแร่ของเขา สามารถที่จะ โตได้นะฮะ ฟังไม่ผิดฮะเขาสามารถโตได้แล้วก็ขยายตัวเองได้ฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ ซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาหลายๆปีนะครับผมถึงจะเห็นผลนะฮะ หลายคนก็ซื้อไปเนาะแล้วก็ถามว่า เอ๊ะทำไมซื้อไปแล้วทำไมเขาถึงไม่โตสักทีต้องเลี้ยงยังไงถึงให้เขาโต ก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเลี้ยงยังไงเนาะ <laughs> แต่ต้องบอกก่อนนะว่าพวกเนี้ยเราไม่ทำอะไรกับเขาเขาก็โตอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาต้องใช้ระยะเวลาซึ่งเขาไม่เหมือนต้นไม้ครับที่เรารดน้ำแล้วเขาดูด น้ำจากต้นไม้ต้นไม้ <laughs> ดูดน้ำ จากใต้ดินแล้วก็ดูดเข้าเลี้ยงลำต้นแล้วโตพืบเลยซึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ หินพวกนี้นะครับผมมันไม่มีชีวิต แต่ว่าพวกนี้มันงอกได้ซึ่ง ถ้านับจากการงอกของเขา ต้องใช้ระยะเวลาผมที่นานหน่อยแต่ว่าอย่าใจร้อนนะถ้าจะเห็นผลเลยนะฮะต้องใช้เวลาหลายๆปี 3-4 ปีครับผมขึ้นไปลองซื้อไปวันแรกแล้วก็ลองถ่ายรูปไว้นะฮะ แล้วก็อีก 3 ปี 4 ปีก็ลองมาถ่ายดูอีกทีหนึ่งมาเทียบกันว่ามันแตกต่างกันยังไงจะสังเกตเห็นเลยครับว่าเขา รูปร่างเขาจะเปลี่ยนแปลงไปซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเลยฮะแล้วก็คนที่ ซื้อไปนะผมต้องแจ้งวิธีการ ดูแลนะฮะแร่พวกเนี้ย ผมไม่แนะนำแบบบางคนซื้อไปเนาะก็เอาไปแขวนบ้างอันนี้ก็โอเคบางคนก็เอาไปใส่ในหิ้งพระเพราะว่าเชื่อว่าเป็นเหล็กไหลนะ แล้วก็เอาไปวางทิ้งไว้เฉยๆฮะ ผ่านไปหลายๆปีไม่เอาเขามาดูแลเลยอันนี้แร่บางทีก็ต้องเสี่ยงนะฮะเสี่ยงยังไงก็คือตัวแร่เขาอาจจะตายได้ คือกลายเป็น แร่หินธรรมดาครับผมที่ผุๆก่อนๆไปเลยแล้วก็แห้งไปเลยแร่พวกนี้จริงๆผมแนะนำนะว่าใครที่ ซื้อไปนะครับผมวิธีการดูแลนานทีนะฮะเอาเขามาแช่น้ำบ้างนะครับผม สักเดือนหนึ่งก็ออกมาแช่น้ำทีหนึ่งสำหรับคนที่แขวนอยู่แล้วไม่เป็นไรครับเพราะเวลาเราอาบน้ำนะครับผมน้ำพวกนี้มันก็โดนแร่อยู่แล้วแหละ ก็ไม่เป็นไรฮะก็จะกินน้ำจากตรงนี้แหละ แต่ว่าสำหรับคนที่ ซื้อไปนะครับผมแล้วก็เก็บไว้ผมแนะนำว่านานทีให้เขามาเจอน้ำบ้างก็จะช่วยได้นะครับผมทำให้ตัวแร่เขาไม่แห้งนะฮะ แล้วก็แร่พวกนี้สิ่งที่แปลกนะฮะ คือเขาตอบสนองกับน้ำเย็น ซึ่งบางคนถ้าเราไป ลองน้ำฝนมาเนาะแล้วน้ำฝน แช่เขานะสังเกตว่าตัวแร่เขาจะมีสีที่เปลี่ยนไป ไม่ต้องถึงกับน้ำฝนก็ได้เอาน้ำเย็นจัดก็ได้ฮะใส่แก้วเลยแล้วลองเอาแร่พวกนี้ฮะแร่เกาะล้านหรือว่าแร่อึมครึมชนิดพวกนี้ ใส่ไปสังเกตฮะสีเขาจะเปลี่ยนทันทีจะกลายเป็นสีที่ดำแบบดำเมี่ยนเลยฮะ เขาตอบสนองกับน้ำเย็นฮะ อันนี้คือผมพิสูจน์มาแล้วฮะอันนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนที่จะไปพิสูจน์นะก็ลองเอาไปพิสูจน์ดูอีกทีนะฮะ เนี่ยฮะบอกเลยว่าเขาพิเศษจริงๆแต่ว่าชิ้นพวกเนี้ย ราคาปกติผมขายอยู่ที่200บาทเนาะอันเนี้ย ราคาจำหน่ายทั่วไปผมจะขายอยู่ที่ 3,500 4,500 6,500 8,500 หลักหมื่นก็มีนะแล้วแต่เกรดของชิ้นนั้นๆนะแต่ชิ้นพวกเนี้ยปกติผมขายอยู่ที่ 3,500 แต่ว่าวันเนี้ย ผมต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะผมนำมาจัดโปรให้กับลูกค้านะผมจัดแค่10ชิ้นเท่านั้นนะฮะราคานะฮะผมชิ้นอันนี้ 3,500 ไม่เอานะฮะผมจำหน่ายอยู่ที่ 1,500 บาท แล้วก็ แถมแร่ ไปด้วยอีก1ชิ้นเลยฮะเป็น2ชิ้นนะฮะ2ชิ้น ราคาอยู่ที่ 1,500 ไม่คิดค่าส่งด้วย <laughs> ฟังไม่ผิดนะไม่คิดค่าส่งด้วยเพราะว่าทำไมผมถึงเอามาลด เยอะนะฮะต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าเดี๋ยวประมาณเดือนหน้านะผมอาจจะมีการออก ลาบวชนะฮะซึ่งผมอาจจะ เว้นว่างกับ แร่พวกนี้ครับไปพักหนึ่งนะฮะ หรืออาจจะเข้ามาอยู่แต่ว่าต้องรอดูก่อนนะครับผมอาจจะยังไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็เลยต้องเอาแร่พวกนี้นะครับผมนำมาจัดโปรให้กับลูกค้าสำหรับคนที่อยากได้ด้วย นะฮะ สำหรับคนที่อยากได้แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ของจริงหรือว่าไม่รู้ว่าหาซื้อที่ไหนเนาะก็เลยอยากให้ลูกค้าหลายคนนะครับผมที่ ชื่นชอบเกี่ยวกับแร่พวกนี้ครับผมได้ครอบครองเนาะ ฟังไม่ผิดนะฮะผมราคา 1,500 บาท 1,500 บาทฮะ นี่ฮะ แร่เงินยวง1ชิ้น แร่เขาอึมครึม1ชิ้น ใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะผมเบอร์ 0907581846 ขออนุญาตทวนนะครับ 0907581846 นี่ฮะ ถ้าเป็นหน้าแร่แบบนี้ครับผมจะจำหน่ายปกติจะอยู่ที่200 บาทฮะแล้วแต่หน้าแร่นะฮะ หน้าแร่แต่ละชิ้น ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้10จำนวนแค่10คู่เท่านั้นเนี่ยฮะคู่แบบนี้แต่ว่าต้องแจ้งก่อนนะว่าทางร้านเราอ่ะจะเป็นคนคละให้กับลูกค้านะ ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับผมหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ เป็นคอมเมนต์ก็ได้ไว้ข้างใต้เลย สำหรับคนที่ฟังเบอร์โทรศัพท์ไม่ทันหรือว่าแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะฮะ เพราะว่าพวกนี้มันพิเศษจริงๆอยากให้ลูกค้าได้สินค้าที่ดีฮะแล้วก็มีความพิเศษในตัวพวกนี้เวลาเราได้ไปเนาะมันก็เป็นสิริมงคลกับตัวเราด้วยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรามีของดีอยู่แล้วเราประพฤติสิ่งที่ดีครับผมมันก็จะช่วยเกื้อหนุนนะครับผมเสริมดวงกันไปอย่าง เรามีของดีอยู่เนี่ย แล้วเราทำดี ปฏิบัติดีครับผม พวกนี้มันก็จะเกิดสิ่งดีๆเข้ามากับในชีวิตนะฮะแต่ตรงกันข้ามบางคนมีของดีเนาะแล้วก็ยังไปทำสิ่งไม่ดีอย่างไปทำร้ายคนอื่นนะ ไป ท้าเขาตีรันฟันแทงเพราะคิดว่าฉันมีของดีอยู่แล้วนะฉันมีแร่พวกนี้แขนนะอยู่ยงคงกระพันนะอย่างเงี้ยความเชื่อพวกนี้คือเขาเชื่อว่าแร่ที่เป็นสีดำกลุ่มพวกเนี้ยมันอยู่ยงคงกระพันเนอะหนังเหนียวจริงผมไม่แนะนำให้ไปทดสอบนะเพราะพวกเนี้ยอย่างกรณี ถ้าเราเอามีดบาดมือตัวเองเนี่ย เข้านะฮะเข้ายังไงก็เข้านะเพราะร่างกายของเราเนี่ยบอบบางอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ เราหลีกหนีจากคำว่าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเรามีของพวกเนี้ยมันก็จะเป็นกำลังใจในการ ใช้ชีวิตหนึ่งก็คือเรื่องความดีฮะสอง ก็คือเรื่องการทำมาหากินค้าขายเพราะเรามีของดีอยู่แล้วเราทำดีอยู่แล้วครับผมเราตั้งใจทำในสิ่งที่เราทำ อันนี้ก็จะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะฮะสำหรับคนที่อยากได้ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อมาทางร้านผมได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับผมช่องอยากรู้อยากเห็นวิทยานะฮะ <laughs> ไงผมก็ต้องฝากทางช่องนี้ด้วยถ้ามีสินค้าเข้ามาผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะสำหรับคนที่อยากได้ก็อย่าลืมโทรเข้ามานะครับผมแล้วก็ ผมจะทิ้งไลน์ไว้ข้างใต้นะครับผมก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับผมสำหรับ การจำหน่ายแร่พวกเนี้ยผมบอกเลยผมก็จำหน่ายมานานแล้วเหมือนกันเนาะแล้วก็มีลูกค้าหลายคนที่เข้ามาสอบถามแล้วก็ซื้อยังไงผมก็ต้องขอบคุณลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับผมที่เชื่อใจทางร้านเรานะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วก็พบกันอีกทีคลิปหน้านะผมจะมาอัปเดตเรื่อง แร่เกาะล้านอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่อยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้วนะครับผมวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ